สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Conqueror Blade นะครับ ก็คลิปนี้เราจะมาพูดถึงอีเวนต์ประจำวันแล้วกันนะ เรามาดูกันนะครับผมอีเวนต์ประจำวันที่ผู้เล่นควรจะต้องเล่นทุกวันนะครับสำหรับ Conqueror Blade นะ อีเวนต์นี้ควรจะเล่นทุกวันนะครับผม คือรางวัลที่เขาจะมีมาให้นะครับ ก็จะเป็นรางวัลตัวนี้นะ ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ อัญมณีใช่ไหมความรู้วิญญาณของทหารที่ยอดเยี่ยมนะครับ <coughs> ความสามารถของเจ้าไอเทมตัวนี้นะครับผมพอเราคลิกขวาเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเข้าไปสู่หัวข้อหลอมนะครับผมหลอมเพื่อที่เราจะได้ อัญมณีเหรอ หลอมวิญญาณอ่ะมันจะเป็นเหรียญตาวิญญาณนะครับผมเอาไว้เสริมเป็น object หรือ option ของทหารนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ มันจะเป็นในลักษณะนี้นะพอเราเข้าไปหลอมใช่ไหม ยิ่งนะครับยิ่ง rank สูงเท่าไหร่เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้มันจะสูงมากขึ้นนะครับผมสีเขียวแบบนี้นะก็คือคุณจะได้แบบนี้เลยนะครับ88% นะไอตัวต่ำสุดนะครับผมเลเวลเท่าไหร่เนี่ย การผนึกวิญญาณชั้นดีนะครับผมหรือว่ามหากาพย์เนี่ยจะได้ 88% หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าหากว่าคุณเอาตัวมหากาพย์เลยแล้วกันนะนี่นะครับผมมหากาพย์จะเป็นอัญมณีสีม่วงแบบนี้นะครับพอเราใส่เข้าไปทั้งหมดนะเห็นไหมเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มนะครับผมเปอร์เซ็นต์มันจะมากขึ้นนะสูงสุดก็จะเป็นวิญญาณทหารขั้น 5นะครับขั้น 5 อันนี้จะอยู่ที่ 15% นะถ้าหากว่าคุณได้ไอเทมตัวนี้นะ มันก็จะให้แบบอย่างละ50แบบนี้เลยนะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะดีนะอันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญสาระสำคัญของเราก็คือ จะพาไปเล่นอีเวนต์นะครับสำหรับผู้เล่นที่ ไม่รู้นะว่าอีเวนต์นี้เล่นยังไงนะครับผม เรียกอีเวนต์หรือเรียกภารกิจดี ติดปากภารกิจนะถ้าจะบอกว่าเป็นภารกิจเนี่ย เรียกว่าอีเวนต์แล้วกันนะครับผมกดไปที่ตัว J นะครับผมแล้วก็มาที่หัวข้อ หมวดร่วมมือนะครับ โอเคอยู่ตรงไหนนี่นะครับผมลำดับที่3นะป้องกันความเสี่ยงนะครับจริงๆเกมนี้มันเป็นเกมของญี่ปุ่น <coughs> จริงๆเกมนี้มันเป็นเกมของจีนนะครับ เท่าที่ผมทราบนะเท่าที่ผมทราบมันจะเป็นเกมของจีนที่มีทีมผู้พัฒนาฝั่งอังกฤษฝั่งยุโรปด้วยนะครับผม ซึ่งไอการแปลตรงเนี้ยบางทีมันก็แปลแบบ translate นะครับ เราต้องไปแปลอีกทีนึงนะบางครั้งนะครับผมอ่ะมาดูกันนะอีเวนต์นี้นะครับผมเขาบอกว่าป้องกันความเสี่ยงนะครับ น่าจะบอกว่าป้องกันความเสี่ยงใช่ไหมซึ่ง เราจะสามารถเล่นได้วันละครั้งนะครับเมื่อก่อนเนี่ยต้องเล่นวันละ2ครั้งนะเดี๋ยวนี้มันแค่วันละครั้งนะครับก็จะได้รับ0/4ก็จะได้รับ4ชิ้นไปเลยแบบนี้นะครับผมเขาตัดปัญหานะจะได้ไม่ต้องเล่นเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ นะเรามาดูกันนะครับผมวิธีการเล่นเนาะสำหรับผู้เล่นที่ ไม่ทราบนะครับผมว่าการเล่นแบบชิวๆอ่ะเล่นยังไงนะครับไปเราไปเลยกันครับ จะไปเลยไหนเนี่ย อ่ะนี่นะครับผมคือมันเล่นกับ AI นะครับ PVE นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเร็วนะครับผมไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ แป๊บเดียวมันก็เข้าสู่หน้าโหลดแล้วนั่นเองนะครับผมง่ายๆนะเกมนี้ เกมนี้ถ้าหากว่าเล่นกับ PVE อ่ะผมว่าสนุกนะแต่ถ้าหากว่าเล่นกับคนนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับผม สิ่งที่จะเตรียมนะสิ่งที่แนะนำนะครับวิธีแนวการเล่นของผมนะ อย่างแรกเลยก็คือคุณจะต้องเล่น ดาบโล่ใหญ่นะครับเล่นดาบโล่ใหญ่นะต่อมานะครับผมก็ เอา กองกำลังเมืองหลวงใส่เข้ามาอันดับแรกเลยนะครับ จริงๆมันมีอยู่แค่นี้แหละนะ ดาบโล่ใหญ่เนี่ยที่เอามานะครับผมให้แม่ทัพเราถือดาบโล่ใหญ่เพราะว่าเขามี skill heal นะครับส่วนไอ้เจ้ากำลังเมืองหลวงนะกองกำลังเมืองหลวงเนี่ยอันนี้รู้กันอยู่แล้วว่าเขาเป็นประเภทสายป้องกันไงสายตั้งรับนะครับผม นี่มาปั๊บใช่ไหม โอเคครับผมเราก็ย้ายจุดเลยนะครับ กด F2 มานะครับแล้วก็ย้ายจุดมาให้กองกำลังเนี่ยมาตั้ง อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะมากันเจ้าหมาป่าแพรรี่อ่ะเดี๋ยวเขาจะ มาในส่วนของตรงนี้นะครับนี่ไง ป้องกันชาวบ้านนะส่วนธงนะครับผม อันนี้คือวิธีการเคลียร์เลยนะครับกด F เข้าไปที่ธงนะแล้วเราดูเลย ทหารที่เราจะเรียกมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสายธนูนะครับผมคนหน้าไม้คนหน้าไม้นี่ก็ใช้ได้นะครับแต่ผมเลือกที่จะไม่ใช้นะนี่นักล่าบาก้านะครับผมนักล่าบาก้าเนี่ยเขาจะเป็นการยิงแล้วแจกพิษนะครับตำแหน่งนะ ขั้นแรกนะครับผม มาอยู่ตรงนี้นะครับ ในจุดของตรงนี้เนี่ยคือคุณจะใช้ นักล่าบาก้าหรือว่าเล่นสายธนูไฟนะครับผมก็สามารถใช้ได้นะ โอเคเรามาดูต่อมีอะไรบ้างนี่ธนูไฟนะครับผมมา ธนูไฟผมจะเอาไว้ด้านบนนะครับ มันจะมีตำแหน่งตายตัวของมันอยู่อ่ะ เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมปึ๊บ นี่ธนูไฟมาแล้วนะมีอะไรอีกหน้าไม้ไม่เอานะครับกดสลับไป นักล่าบาก้าใส่เข้ามานะครับผม ปึ๊บ โอเคธนูยาวนี่ของดีนะครับบอกได้เลยนะธนูยาวนี่ของดีนะ ยิงไกลแล้วก็ damage แรงนะครับ อันนี้คือโมเดลที่ผมทำการเล่นนะครับผม งานงอกละ โมเดลของการเล่น นั่นไงไม่ทันเลย ว่าทะลุแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายกันต่อนะครับผม จุดที่ผมจะลงนะครับจุดที่ผมจะลงนะก็คือธนูนะครับผมด้านบนนะมันจะยืนอยู่3ตำแหน่งด้านบนแบบนี้นะครับผมแล้วก็นี่จุดนี้นะครับจุดหน้ากำแพงนะครับอันนี้อีกจุดหนึ่งนะที่ผมจะเอาธนูลงนะครับผม แล้วก็จุดต่อมานะครับที่ เราจะต้องเอาธนูลงใน tier แรกนะครับผมลงใน tier แรกนะซึ่งเราจะลงได้อยู่ทั้งหมด6จุดนะครับผม ลงได้ tier แรก6จุดนะ ก็จะมีตรงกลางด้านนี้นะครับ ตรงกลางของหน้าป้อมนะแล้วก็ตรงท้ายตรงนี้นะครับผม โอเค รอบนี้คือด่านพังเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะ
The blood flows freely.
กลับมาว่ากันต่อนะครับผมเมื่อกี้คือด่านพังละเรียบร้อยนะครับยังไงก็เคลียร์ไม่ได้นะเมื่อกี้พังไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมเหมือนเดิมนะ
Chi viene a portare la morte? Fuoco c'è! 问问我手里的盾。
ใช้ กองกำลังเมืองหลวงนะครับแล้วก็อาวุธที่เราจะถือคือดาบโล่ใหญ่นะครับแค่นี้แหละนะแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับผม ตำแหน่งที่ผมจะวางก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับกำแพงเนี่ยจะมีอยู่1ตำแหน่งนะครับผมแล้วก็ด้านบนสุด3ตำแหน่งนะที่ผมจะวางนะครับ ใน tier แรกนั่นเองนะ ในรอบแรกเนี่ยเราจะได้เต็มที่ก็คือพวกสายธนูนะครับผม วางไว้เหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ โอเคมีธนูบาก้าธนูไฟ เดี๋ยวเอาธนูไฟไว้จุดนี้เลยนะครับกำแพงเนี่ยผมจะตั้งไว้1กองนะครับผมนี่ตั้งไว้1กองนะตรงนี้นะครับธนูนะ แล้วก็ต่อมานะครับเราก็จะรีบวิ่งไปข้างบนเลยเราต้องรีบตั้งให้เร็วที่สุดเดี๋ยวมันจะพังเหมือนเมื่อกี้อ่ะ โอเคมา มีอะไร นักล่าบาก้านะครับนักล่าบาก้าก็พวกเขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยสายมองโกใช่ไหมธนูมองโกประมาณนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะธนูยาวนะครับผมปึ๊บมา เรียบร้อยนะมีอะไรธนูยาวอีก โอเคนะครับธนูพวกหน้าไม้พวกอะไรผมไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่นะแต่ถ้าหากว่าเลี่ยงไม่ได้ก็เลือกนะครับผม นี่คนหน้าไม้กระเถียงกองกำลังหน้าไม้ปันโจนะครับ บัวโจวะนี่นะครับผมอันนี้ก็ดีนะอันนี้ก็ดีอยู่นะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะยิงไกลหรือเปล่านะปุ๊บนี่นักล่าบาก้าธนูยาวไบเดนนะครับไบเดน โอเคอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะนี่ครับผม ฮิวนะ นี่แหละโล่ที่เราจะต้องเอามาฮิวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งธงตรงนี้นะครับผม เราจะใส่กองกำลังที่เป็น น้ำมันนะครับน้ำมันนะจะอยู่ตรงนี้นะครับผมมันจะมีทหารที่เล่นน้ำมันได้อยู่แล้วก็ธงตัวนี้นะครับผมเขาก็จะเล่น ปืนไฟนะครับทหารที่ใช้ปืนไฟ จะอยู่หัวอยู่ธงตรงนี้นะครับผม นี่แหละนะ แล้วก็จุด mark
Flows freely.
จะมีอยู่แค่นี้นะครับผมแล้วก็จุด mark ต่อมานะ ธงที่ติดอยู่กำแพงอีก2ธงนะครับผมนี่ธงตรงนี้1แล้วก็2นะครับอันนี้เราจะเล่น หน่วยปืนนะครับผม คือต้องรอให้มันจบ tier ที่2ก่อนนะครับโอเค ปึ๊บนิดนึงช่วยเขานิดนึง ทหารจะไม่มีแล้วเนี่ย มา พอเขานับเสร็จนะครับผมนี่ รอบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะรอบ2มานะครับผมก็ให้ทหารเนี่ยจัดทีมในF2 ก็ให้ทหารจัดทีมใน F1 นะครับนี่ให้เป็นในลักษณะนี้แล้วก็ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับลดลงมานิดนึงนะ ดูกระสอบทรายตรงนี้เป็นหลักนะครับผม ไม่ต้องล่นเยอะนะครับผม แล้วก็ปึ๊บอันนี้ยังเป็นตัวทหารเก่าอยู่นะครับให้กดสลับกองรอบนึงนะครับแล้วก็จะมีอันใหม่เห็นไหมกฎหมายองครักษ์บาร์เซโลนานะครับผมอันนี้เขาแปลแปลกๆนะแต่จริงๆก็คือเป็นหน่วยพลปืนนั่นแหละนะครับปืนไฟ พูดไม่หมด แบบนี้นะครับผมแล้วก็นี่ครับฮิว ยืนแค่นี้แหละนะได้แล้วนะสบายๆนะครับผม เรารีบเลย นี่นะครับผมทหารปืนไฟฟาลังกี้นะครับ เปิบเข้ามานะ ให้ประจำตำแหน่งนะครับตรงนี้นะ ในรอบที่2เนี่ยคือเราไม่ต้องสนใจ พวกหน่วยธนูแล้วนะครับผม
A mighty
กด E หาปืนเลยเนี่ยกองพลมือปืน 5,000 นายนะครับ ให้มาประจำตรงนี้นะครับผม
Freely.
เป็นไงล่ะฮิวไหมแล้วก็ฮิวต่อ
A mighty blow to our foes.
นะ ถ้าเล่นในลักษณะนี้นะครับไม่ต้องตั้งปืนใหญ่ก็ได้นะครับปึ๊บอันนี้อะไรเมืองหลวง อันนี้ปืนไฟนะกฎหมายองครักษ์บาร์เซโลนานะครับซึ่งเราไม่เอานะครับก็กดรีไปนะ มีอะไรอีก
The blood flows freely.
ตำแหน่งตรงนี้นะครับ อันนี้ใช้ปืนใหญ่ใช้หน่วยปืนไฟนะครับผมก็จะค่อนข้างดีเลยแหละ
A mighty blow to our foes.
ตรงนี้นะครับมีอะไรอีกไหม ธนู ท้ายธนูมาอีกแล้วมาทำไมธนู
First blood.
ธนูเข้ามาทำไมกดกลับไปเหลืออีกอันนึงเนี่ย โอ้โหไม่ คิดจะไม่มีหน่วยระเบิดให้เราจริงๆอ่ะเนี่ย จะหมดแล้วรีจะหมดแล้ว มือขวางมี มีไหม กองกำลังธนูมา ธนูก็ธนูแล้วนะครับรอบนี้ รีจนหมดแล้วไง มาธนูก็ธนูปึ๊บ
The blood flows freely.
ทีนี้หน้าที่ของเรานะครับมีอย่างเดียวคือไปฮิวให้กับกองทหารแค่นั้นแหละนะครับ
A mighty blow to our foes.
แค่นี้เลย จริงๆแล้วผมอยากได้ทหารที่โยนขวดถังน้ำมันนะเนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ย จะ perfect มากนะครับผมperfect มากเลยแหละถ้ามีหน่วยที่โยนถังน้ำมันนะครับ แต่รอบนี้เขาไม่มีมาให้นะครับผม เอา อะไรเนี่ยโอ้โหบนหัวเลยใหญ่เบ้อเร่อ มาแล้วเราก็ลงไปฮิว อย่างเดียวครับผม เห็นไหมว่า ถ้าเล่นแบบนี้ได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมคุณจะต้อง ให้แม่ทัพเนี่ย เล่นสายฮิวนะครับเพื่อที่จะฮิวให้กับทีมตัวเองนั่นแหละแล้วก็ทหารที่เราจะเลือกมาติดตัวได้นะครับผมก็เลือกทหารโล่ครับ แล้วก็เล่นในลักษณะนี้ ส่วนตำแหน่งก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่า
A walk in the park.
ด้านบน นะ ด้านบนก็คือหน่วยธนูเลยแล้วก็มีหน่วยธนูที่อยู่กำแพงข้างหน้า1ตำแหน่งนะครับนอกนั้นก็รอไป tier 2นะครับรอ tier 2รอรอบที่2แค่นั้นเองนะครับผมก็สามารถเคลียร์ได้ง่ายๆสบายๆแล้วนั่นเองนะ